สวัสดีครับ ผมนายเดมอน รอบนี้ก็กลับมาที่ Infinite Lagrange นะครับ เราจะมาพูดถึงตัวที่เราตกจากเทคนิคพื้นฐานคราวที่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นระดับฐานเรายังไปไม่ถึง มีอะไรบ้างก็มาดูกันครับ เริ่มด้วยการสร้าง Outpost แล้วก็ย้ายฐานนะครับ การสร้าง Outpost นะครับ ก่อนอื่นเลยคุณต้องมีฐานที่ขั้น สี่ นะครับ แล้วก็อัปเกรด Outpost อย่างน้อยหนึ่งเลเวล หลังจากนั้นก็ไปเลือกว่าเราจะไปสร้าง Outpost ที่ตรงไหนหรือไปเทียบท่าที่ไหนนะครับ ซึ่งในนี้ผมก็ไปเทียบท่าที่ตัวฐานของเมืองนะครับ ซึ่งหลังจากเราสร้างเสร็จนะครับ เลือกเสร็จเนี่ย มันจะให้ใช้ยานเก็บแร่ในการไปสร้าง โดยระยะเวลาสร้างอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ หลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นฐานขึ้นมาเห็นได้ชัด แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มเข้ามาก็คือปุ่ม relocate นะครับ เพื่อใช้ในการกดแล้วก็ย้ายจากฐานปัจจุบันไปอยู่ที่ตรงนั้นแทน ซึ่งการเทียบท่านะครับ ถ้าเราไม่ย้ายฐานไปเทียบ เราก็จะไม่ได้โบนัสของฐานนั้นนะครับ ต่อมาครับ การใช้ยานบรรทุกเครื่องบินนะครับ ยานบรรทุกเครื่องบินนี่ก็เป็นพวกทั้ง Carrier ทั้งยานประเภท Destroyer ที่มีช่องสำหรับบรรจุยานเล็กนะครับ โดยยานเล็กที่บรรจุได้จะมี สอง ประเภทก็คือ Fighter กับ Corvette นะครับ ซึ่งยานประเภททั้งสองประเภทนะฮะ ให้ดูที่ตัวยานบรรทุกมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ว่าเป็นประเภท Fighter หรือ Corvette แล้วก็บรรทุกได้เท่าไหร่ หลังจากนั้นก็กดที่ตัวยานแล้วก็จะมี list ขึ้นมาครับ ถ้าว่ามันสามารถบรรทุกได้แล้วก็แค่ลากไปใส่แค่นั้นเอง เรื่องต่อมาคือการอัปเกรดแล้วก็การรีเซ็ตค่านะครับ ซึ่งตัวนี้ที่ว่าก็คือการเข้าไปในเมนู Blueprint นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกที่จะอัปเกรดได้โดยเลเวลที่จะอัปเกรดได้นะครับ สำหรับการต่อสู้ทั่วไปเก็บเลเวลจากศัตรูจะเก็บได้ที่เลเวลสามสิบนะครับ ดูจากตัวรหัสด้านหลังสุด หลังจากนั้นต้องใช้ชิปชิปเรียนรู้นะครับ ในการเพิ่มเลเวลเอง ซึ่งถ้าเกิดเราอัพผิดนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการกดเข้าไปชิ้นส่วนที่เราอัปเกรดไปแล้ว แล้วกดที่ลูกศรวงกลมนะครับ มันก็จะล้างค่าให้หมดโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย แล้วเราก็เอาค่านี้ไปอัปเกรดอย่างอื่นแทนได้ ต่อมาครับ เรื่องของการคิด Damage ของเกมนี้นะครับ เกมนี้จะแบ่ง Damage ฟิสิกส์และก็พลังงานครับ ซึ่งจริงๆผมเคยพูดไปแล้วใน Tier List แต่เดี๋ยวมาพูดซ้ำอีกครั้งก็ได้นะครับ ซึ่ง Damage นะครับ มันจะคำนวณจากด้านฟิสิกส์นะครับ จะคำนวณจาก Damage ต่อฮิต ซึ่งจากที่ผมแสดงให้ดูก็คือ มันคิดว่าครั้งละเท่าไหร่ไปหักล้างค่าเกราะโดยตรง เพราะงั้นถ้า ยานลำนี้มีค่าโจมตีต่อฮิตที่ สิบห้า เจอกับพลังป้องกัน ยี่สิบ เท่ากับว่ายานลำนี้จะยิงศัตรูไม่เข้าเลยนะครับ ซึ่งฟิสิกส์จะคิดแบบนี้หมดไม่ว่าจะเป็นการยิงธรรมดาเป็นตอร์ปิโดหรือเป็น missile หลักการเดียวกันหมดครับ ต่อมานะครับ การใช้การคำนวณแบบพลังงานนะครับ ซึ่งจะต่างจากฟิสิกส์เลยเพราะว่าพลังงานเนี่ย จะหักล้างค่าป้องกันพลังงาน ซึ่งทั่วไปแล้วยานระดับเล็กๆนี่ไม่มีค่าป้องกันพลังงานเลย แม้แต่ระดับ Battle Cruiser ก็มีค่าป้องกันพลังงานอยู่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดระดับ Destroyer ยังมีค่าป้องกันอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัปเกรดไม่ได้ด้วย เพราะงั้นยานที่มีโจมตีพลังงานจึงจัดเป็นยานที่อยู่ระดับ Tier A ขึ้นไปเสมอครับ แล้วก็หายากสุดๆด้วย ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของตัว Dawn Funding Scheme นะครับ ซึ่งมันก็คือตัวที่ เหมือนกับ Battle Pass นะครับ ตามเกมทั่วไป ก็คือมันจะ ให้แต้มเราแล้วก็ให้ของรางวัลเรามาเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าการเก็บ อี เอ็กซ์ พี ของ Downing เนี่ยนะครับ มันจะให้ ยี่สิบ point ต่อการล็อกอิน หนึ่ง วัน แล้วก็ เขาเรียกว่าอันที่สองนะครับ มันจะรีเซ็ตทุกสัปดาห์ก็คือ เมื่อมีการ กระทำใดๆก็ตามทุกหนึ่ง point มันจะให้ สิบ แต้ม ประสบการณ์นะครับ แต่อันเนี้ยมันจะตันแค่ หกพัน หลังจากนั้นมันก็จะไปคำนวณขั้นที่สามต่อก็คือ ทุกยานหนึ่งลำให้หนึ่ง point ซึ่งถึงจุดนี้เราก็ไม่ค่อยหวังอะไรแล้วครับว่า จะอัพเลเวลได้ก็คือรอสัปดาห์ต่อไปเลยจะดีกว่า ต่อกันด้วยการเลือกซื้อกล่องกาชาครับ หรือที่เรียกว่ากล่องวิจัยของเกมนะครับ กล่องกาชาเนี่ยมันก็จะมี อยู่หลายประเภท มันก็จะมีประเภทที่ซื้อด้วยคริสตัลม่วงนะครับ ออกซิคอน แล้วก็ ใช้แต้มวิจัยซื้อที่ใช้ สิบห้า point แต้มในการซื้อ แล้วก็ ตัวเงินในเกมนะครับ ที่กล่องละ สองหมื่น เอ้ย หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น ซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยมันก็จะให้ ยานรบที่ต่างกันไป โดยกล่องการันตีนะครับ ที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หนึ่ง ไอ ดี ซื้อได้แค่ สาม ครั้งเนี่ย จะมียานรบให้ สาม แบบนะครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยถ้าไม่ ไม่นับวิงตัววิงที่เป็น Destroyer นะครับ อีกสองแบบนั้นก็คือเป็นเกลือเลย คือไร้ประโยชน์มาก ได้มาก็สู้ เอฟ ซี สามร้อย ไม่ได้ แต่ถ้าโชคดีเปิดได้ wing ก็ ถือว่าโชคดีไปครับ และอีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้ากล่อง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นี่ซื้อมีโอกาสออกซ้ำ ถ้าเกิดเราซื้อสามกล่องออกเฉพาะไอยานอื่นหมดเลยก็เสียของไปเลย ต่อมาคือกล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ กล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ นี้ มันจะคิดให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฉพาะกล่องแรกของวัน นอกนั้นจะคิดกล่องละ สามร้อย ออกทุกอย่าง แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะไม่ออกยานเลยนะครับ แต่กล่องนี้ดูจะคุ้มค่าสุดแล้ว เพราะว่า มียานทุกประเภท นะครับ ต่อมากล่องที่ใช้เงินในเกมซื้อมูลค่า หนึ่งหมื่น นะครับ กล่องนี้จะมียานตามกล่องพื้นฐานนะครับ ของเกม ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันเอาไว้เก็บแต้มวิจัยได้ ถ้าเราออกยานซ้ำเราจะได้แต้มวิจัย ห้า แต้มต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งการซ้ำนะครับ แล้วเอาแต้มนี้ไปซื้อกล่องวิจัยที่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออก ยานได้แน่นอน แต่ก็มีโอกาสซ้ำอีกเหมือนกัน ก็แล้วแต่ดวงแล้วครับถึงตอนนี้ ก็เลือกกันเอาตาม ความต้องการแล้วกันครับ ต่อมาเป็นทิปเล็กๆนะครับ ที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีดวงเลย เปิดอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง แล้วก็รู้สึกจะเอาตัวรอดยาก แนะนำว่าให้ใช้ยานที่แถมมาจากต้นเกมก็คือ เอฟ ซี สามร้อย นะครับ แต่ให้ใช้ตัวที่เป็น Armor นะ เพราะว่ายานลำนี้มีค่าเริ่มต้นของเกราะที่ สิบห้า สูงกว่า Destroyer ที่แถมมาตอนต้นเกมอีก เพราะ Destroyer ที่แถมมาต้นเกมมีค่าป้องกันแค่ห้าครับ ไม่ควรเอามาใช้ แต่ตัวนี้เริ่มต้นที่ สิบห้า ถ้าอัปเกรดเต็มจะอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบสี่ ซึ่งเท่ากับว่ายานทั่วไปที่อยู่ในเกรดเดียวกันทำอะไรมันแทบไม่ได้เลย แล้วเราก็เอาลงทุน เพิ่มประสบการณ์ ให้ยานลำนี้สูงขึ้นเพื่ออัปเกรดปืนอีกหน่อย มันก็จะพอสู้กับคนอื่นได้ครับ เมื่อกี้แนะนำยานที่แนะนำให้ใช้ไปแล้วนะครับ รอบนี้ก็ขอเป็น ยานที่ไม่แนะนำบ้างนั่นก็คือ เอ ซี เจ็ดสองหนึ่ง นะครับ ที่ไม่แนะนำยานนี้เลยเพราะว่าเป็นยานขั้น Destroyer ที่มีพลังป้องกันแค่ห้านะครับ บอบบางมาก แล้วก็พลังโจมตีของยานเนี่ย พลังต่อฮิตแค่ สี่สิบ มันน้อยมากๆเมื่อเทียบกับยานในคลาสเดียวกันนะครับ เพราะงั้นถ้าจะใช้ตัวเอตัวนี้นะครับ ให้ไปใช้รุ่นที่เป็น บรรทุกเครื่องบินดีกว่า แล้วก็ มาอัพ skill ที่เป็นด้านการบรรทุก แล้วก็เสริมด้วยตัว ตัวเครื่องบินเล็กดีกว่าครับ ก็จบขอจบแค่นี้แล้วกันครับสำหรับเทคนิคพื้นฐานที่เราตกไปก่อนหน้านะครับ แล้วก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับครับ